สวัสดีค่ะพ่อมนค่
สวัสดี
สวัสดีครับผมมนครับสวัสดี
ะ
สวัสดี
ครับ
ค่ะมื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
ต้องพูน Channel ครับ
ค่ะมาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับพ่อมนเนาะค่ะ ในงวดวันที่1 เมษายน 2567 เป็นคลิปที่2ค่ะ
อืม
ที่มาติดตามคุณพ่อเนาะ
เออ
ได้ยินว่าคุณพ่อฝันแล้วว่าสั่น
เออฟัน
คุณพ่อฝันเมื่อไหร่
ฟันคืน
ฝันเมื่อคืนเนาะค่ะเว้าสู่ฟังในคุณพ่อฝันจังไดนอ
ฟันว่า ไป ใส่เบ็ดเขื่อน พุ่นละเขื่อนซองมิกเขื่อนสุรินทร์พุ่นละ
ค่ะ
บ้านน้อง
ค่ะ
ไปนำกันครับน้อง ไปละบ้านนี้ น้องเพิ่นก็ได้ว่า เมื่อก่อนนะอ้ายประธานอ้ายเป็นผู้ยามเด้อ
อืม
ก็ได้ว่า ก็ได้ยามเบ็ดผู้เดียวยามไปยามไปบ้านน้องกลับบ้าน
ค่ะ
แม่เฮียนก่อนนะ ยามไปยามไปยามไปบ้านนั้น ไปถือปลาใหญ่ ดิ้นอยู่ต่วมต่วมอยู่ ยันอันน้ำอยู่ต่วมต่วมอยู่ แม่ถือพญาคัดขาก
อืม
ถึงจ้างคัดขากก็ได้ดึงขึ้นมาก็ได้เห็น ก็ได้เนี่ยนะอยู่ใต้ข้างเพิ่น
ค่ะ
เห็นเด็ก อยู่ใต้ข้างเพิ่น เป็นเด็ก แต่ว่ามันบ่เป็นเด็กลำเลยเป็นเด็กขาวๆคือ กันกับข้างเพิ่นนั่นนะ
เป็นสีขาว
เด็กขาว
ค่ะ
เป็นเด็กตัวขาว
ตัวไหนคะคุณพ่อ
ขาว คือนั่นนะคือซอศอกคือแป้งนะ
อืม ค่ะ
นี่ก็ขาวเกตสามหายังวะ
735
งามขนาดเด็กนะ
เห็น
นี่ไงโอ้ยชัดเจนนะผม
ชัดเจนเลยบ่คะคุณพ่อ
เลี่ยนเป็นแถวเลย
โอ้
โอ้เด็กเป็นไฮโซตัวก็ได้วะ
อืม ฝันคักแม่นบ่คุณพ่อรอบนี้
ก็ได้นั่นก็ได้ปลดออก อ้าวเพิ่นให้โชค ให้โชคให้ลาภแล้วปลดเพิ่นก็ปล่อยเพิ่น
ค่ะ
เพิ่นก็หมดลงน้ำน้ำเลย
อืม
ไปเลย
บ้านจังไดต่อในความฝันคุณพ่อ
บานกันผู้นี้บาน มาน้ำทางบานไปพ่อของพี่พวนสุกบาน คืนเอาพี่พวนนั่นทั้งกินทั้ง คืนแล้วก็ หักไปท่วนไปท่วนทีมดงทีมดง
ได้กินพร้อม
พี่พวนกินพี่พวน
อืม
ก็ได้ ลงมากก็มาเก็บเอาเบ็ดก็มาเก็บเอาหมกพี่พวนมานะ ย่างน้ำทางมาบาน
โอ้
บานนี้ย่างน้ำทางมาบานนี้ คือย่ายข่วย ย่ายข่วยตัวยังคือดีดนะ
ยายเพิ่น จับโตแล้วก็ขยับบ่คะ
เพิ่น
ค่ะ
สุกสุกสุก
ค่ะ ภาษาอีสานเนาะค่ะเพิ่นสิเอิ้นว่าคุ้ยเนาะค่ะท่านผู้ชม
สุก เพิ่น ปลุกเพิ่นปลุก
ค่ะ เพิ่นปลุกยายปลุกเนาะค่ะอย่าเพิ่งเข้าใจผิดเนาะค่ะ คุณพ่อเพิ่นว่ายายคุ้ยนี่หมายถึงว่า คุณยายนี่เพิ่นปลุกเนาะค่ะเพิ่นปลุกเพิ่นได้ยินคุณพ่อพำๆพึมๆบ่คุณพ่อ
เออเพิ่นว่าเป็นหยังคือดีนั่นน่ะ
อืมค่ะ
ดี
เพิ่นก็เลยปลุกเนาะค่ะแต่ว่าคุณพ่อเพิ่นใส่ซับบ่ถูกแต่ว่าภาษาอีสานมันก็ถือของเพิ่นเนาะค่ะเพิ่นสิใส่ว่าคำว่าคุ้ยหรือว่า กวยเนาะค่ะกวยหรือคุ้ยค่ะ
ขยับครับ
อืม
สาวนี้ภาษาไทยเขาเอิ่นขยับนะครับเนาะขยับโตคือเขย่าโตเสียเนาะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ภาษาอีสานเพิ่นเอิ่นคำว่าเขย่าโตนี่เป็นข้วยโต
คุ้ย
คือจับอีหยังเถียครับเป็นเขย่าภาษาอีสานคนอีสานเพิ่นจะเอิ่นคำว่าข้วยนะครับเนาะแต่ว่าเป็นข้วยบ่เป็นคำหยาบเนาะครับเนาะเป็นคำว่าจับแล้วขยับเขย่าหรือเขย่าจังซี่เนาะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะบ้านจังได๋ต่อบัดคุณพ่อ
นั่นล่ะก็เลยหูเมียว่า
ก็เลยหูเมื่อเนาะค่ะ
อืม
หลังจากได้บ่พี่พวนแล้วเทิงกิน
แต่ละขวด
เทิงหักถิ่มลงมา
ฮักเอามานำแม่นบ่คุณพ่อ
ย่าง
เออ
บ่ทันฮอดเฮือนซ้ำ
อืม
คุณยายเพิ่นเขย่าโตคุณพ่อเพิ่นว่าคุณพ่อข้างเป็นแบบว่าเสียง
ละเมอเนาะค่ะ
ละเมอครับละเมอเพราะว่าคุณพ่อเพิ่นฝันบ่ได้ขึ้นต้นไม้ เทิงกินเทิงอันนี้เนาะครับ ความฝันผู้เฒ่าเพิ่นอาจจะละเมอ มีเสียง พึมพำพึมพำแล้วก็คุณยายเพิ่นได้ยินก็สิตกใจเนาะครับเนาะ ตกใจแล้วก็มาเขย่าโตคุณตาเพิ่นก็เลยตื่นครับผมคุณพ่อมนเพิ่นก็เลยตื่นครับ
อืม ค่ะ โตเลขคุณพ่อเพิ่นก็ให้มาแล้วเนาะค่ะ735เป็นเลขที่คุณพ่อเห็นอยู่ใต้พญาคันคากเนาะค่ะ เป็นโตสีขาวคุณพ่อเพิ่นว่าขาวคือเอาซอกเขียนคือเอาแป้งทานี่เพิ่นว่าบ่แม่นโตสีดำไดเพิ่นว่า
ครับ
แต่ว่าเป็นโตสีขาวเพิ่นก็ให้มาแล้ว735เนาะค่ะ
735 735ครับ
บ้านนี้ สาวนิ้งสิถามคุณพ่อ เลขมักคุณพ่อนี่มีบ่
มี
เลขมักเลขอยู่ในใจของคุณพ่อนี่มักแห้งนี่มีบ่คะ
มี
ตัวไหนหนอ
89
89เนาะค่ะ
อืม
คุณพ่อเลขมักเพิ่น89เพิ่นให้มาเนาะค่ะติดไว้นำค่ะท่านผู้ชมบ่แน่อาจสิได้โชคได้ลาภกับ พ่อมุ่นเนาะค่ะในงวดวันที่1เมษายน2567นี่ค่ะ
ครับ
อืม
ครับผมตัวเลขกะคุณพ่อเพิ่นก็ให้มาเลยนะก็3โตจังๆเห็นอยู่ใต้ข้างพญาคันคากใหญ่ครับผม
อืม
ก็มี2ตัวมาแถมมาฝากครับผม FC เป็นเลขมักของคุณพ่อเนาะครับเนาะ89 89เพิ่นว่าเพิ่นมักเลขตัวนี้เพิ่นว่า
อืม
กะฝาก FC ไว้นำ บ่แม่น เลขคุณพ่อฝันเนาะครับเนาะแต่ว่าเป็นเลขมักในใจของเพิ่นเพิ่นมัก89 89แต่ว่าความฝันของคุณพ่อเพิ่นก็ตีบ่ได้ตียากครับผมเป็นตัวเลขมาให้เลยแต่ว่าถ้า FC อยากตีจากความฝันกะคุณพ่อก็ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้ครับผมเพราะว่าถ้าตีไปหลายตัวมันก็ จะหลายตัวไปเนาะครับสาวหนิงเนาะก็เอาเลขที่คุณพ่อเพิ่นให้มากับเลขมักของคุณพ่อเนี่ยครับ2 ตัว
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็3ตัว
ทุกเทื่อเนาะทุกเทื่อคุณพ่อเพิ่นฝันนี่ต้องมาตีตัวเลขเนาะค่ะแต่ว่ารอบนี้คุณพ่อเพิ่นว่าเพิ่นฝันคักค่ะฝันคักฝันเห็นเลขใต้ข้างพญาคันคากเลยเพิ่นว่าค่ะ
ครับ ครับ
ก็ขอให้มาเนาะค่ะ หมาลายไก่เพิ่นค่ะคุณพ่อ หมาลายไก่ของคุณพ่อเนาะค่ะค่ะ บ่เป็นหยังค่ะ บ่าวทองพูนมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
บ่มีครับ
ค่ะ
ตัวเลขคุณพ่อเพิ่นก็ให้มาแล้วเนาะครับเนาะก็ ให้ท่านผู้ชม FC ทั้งทุกคนครับผมเอาไปพิจารณาเบิ่งบ่ได้บ่แน่ครับผมอาจจะได้ โชคใหญ่กับคุณพ่อก็ได้ครับผมคลิปนี้ครับ
ค่ะ ค่ะก็ขอขอบคุณพ่อมนหลายๆค่ะ ที่บ่แพงตัวเลขเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะพ่อมนค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณพ่อมนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันของพ่อมนค่ะ พ่อมนนี่เพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชมฝันเมื่อคืนนี่ล่าสุดเพิ่นว่าค่ะ คืนวันอาทิตย์เนาะค่ะ สาวนิ้งก็มาตามพ่อมนวันอาทิตย์คือกันค่ะท่านผู้ชมช่วงบ่ายๆเนาะค่ะ พ่อมนนี่เพิ่นฝันว่า เพิ่นได้ไปใส่เบ็ดเพิ่นว่าค่ะ ไปใส่เบ็ดแต่ เบ็ดมันตอดเนาะค่ะ มันดึงเพิ่นว่ามันถือกเพิ่นว่าเพิ่นก็นึกว่าแต่แม่นปลาเพิ่นว่าบัดไปเบิ่งแล้วบ่แม่นปลาเพิ่นว่าเป็นพญาคางคกเนาะค่ะพญาหรือว่าขี้คันคากเนาะว่าบ้านเฮาเอิ้นว่าขี้คันคากเนาะค่ะ แต่ว่า ภาษาไทยภาษากลางเพิ่นเอิ้นว่าคางคกเนาะค่ะ ตัวบักใหญ่เลยเพิ่นว่า จนเอิ้นว่าพญาคางคกค่ะ ดึงเบ็ดเพิ่นว่าหวดหวดหวดอยู่เพิ่นว่า ดึงขึ้นมาติดกอหญ้าเพิ่นก็เลยซ่าวขึ้นมาเนาะค่ะซ่าวขึ้นมาเบ็ดติดปลายปากของพญาคางคกเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยสิดึงออกให้เพิ่นว่าปลดออกให้เนาะค่ะ แต่พอ ก้มเบิ่งล่ะ เห็นเลขเพิ่นว่า3โตวเพิ่นว่าโตสีขาวคือเอาซอกเขียนไว้นี่เพิ่นว่าค่ะบ่ดำเพิ่นว่าค่ะ เป็นโตสีขาวเพิ่นว่าค่ะ เห็นเป็นเลข3โตเรียงกันแบบงามเพิ่นว่าค่ะ เลขตัวนั้นก็คือ735 735เนาะค่ะ ในความฝันเพิ่นแล้วเพิ่นก็เก็บเบ็ดเพิ่นว่าในความฝันเก็บเบ็ดกู่เบ็ดเนาะค่ะแล้วก็เมื่อเพิ่นว่าเมื่อละเดินทางกลับ ไปพ้อต้นบัก พีพวนเพิ่นว่าต้นบักพีพวนเนาะค่ะ แล้วคุณพ่อม่นนี่เพิ่นก็ไปเก็บเอาหมากพีพวนเพิ่นว่าค่ะ เพิ่นว่าไปหัก งาลงมาเลยเพิ่นว่าเป็นผัวเป็นผัวลงมามีแต่หน่วยแดงๆเพิ่นว่าในความฝัน กินพร้อมเพิ่นว่าเทิงกินเทิงเอากลับมาบ้านพร้อมพอกลับมาบ้านแล้วก็บ่ทันหอนเฮือนซ้ำเพิ่นว่า ตื่นก่อนเนาะค่ะ พ่อมนนี่ก็ได้ตัวเลขมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ เป็นเลข3โตวกับ2โตวค่ะ เลข3โตวก็คือ735 735เป็นเลขเห็นในพญาคางคกเนาะค่ะ เห็นอยู่ใต้ข้างเพิ่นว่า3โตวเรียงกันลองซ่องแบบงาม เพิ่นว่าเป็นโตวสีขาวเพิ่นว่าค่ะ735ที่วงกลมให้เนาะค่ะ ส่วน7575สาวนิ้งตัดออกมาจาก เลข3โตวเนาะค่ะ75ค่ะ ท่านผู้ชมก็อย่าลืมตัดกับหมุนนำเด้อค่ะ ตัดนำกับนำหมุนนำเนาะค่ะกันไว้แต่ว่าสาวนิ้งนี่เอาตะ75ออกมาให้เนาะค่ะย่านท่านผู้ชมลืมค่ะ ส่วน8989นี่เป็นเลขมักเนาะค่ะเป็นเลขมักของพ่อมนค่ะ ที่วงกลมให้พ่อมนเพิ่นว่า ในใจนี่มักแห้งเพิ่นว่า89ในงวดนี้เนาะค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของพ่อมนค่ะ ในงวดวันที่1เมษายน 2567 นี่ ท่านผู้ชมก็อย่าลืมตัดกลับหมุนค่ะ ตัดนำกลับนำหมุนนำกันไว้ค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้สาวหนิงก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มีโชคมีลาภ เฮงๆ หมานๆ ปังๆ ร่ำรวยร่ำรวย ถูกรางวัลลอตเตอรี่เบิดสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ ค่ะ สุดท้ายนี้สาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย ได้หาคลิปดีๆ ตัวเลขเด็ดๆ มาให้กับท่านผู้ชมทางบ้าน ได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ